คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง มีภาพเสียงและเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายมากๆ น้องๆโปรดมีวิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
พี่มึงห้อยพระอะไรถึงรอดโควิดมาทุกซีซั่น
กูนับถือคริสต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน มึงกับกูเนี่ยแหละมาดิมา มาดิต่อยให้โดน แต่ถ้าต่อยกูไม่โดนกูต่อยมึงร่วงนะ ไปหาหมอ มึงไม่ปกติ สวัสดีครับไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์ครับ คือสมัยเล่น Ask เอฟ เอ็ม เป็นแอปแอปหนึ่งที่เวลาคนมาถามแล้วเราจะไม่รู้ว่าใครถาม
อ่ะ
น้องๆ หรือใครก็ตามที่เข้ามาเล่นด้วยก็จะมักจะคุยหยาบๆกับเรา คือหยาบแบบอรรถรสเหมือนเพื่อนคุยกันแค่นั้นแหละ อะไรเงี้ยแบบพี่มึงกินข้าวยังพี่วันนี้มึงไปไหนอะไรเงี้ยเลยน่าจะกลายเป็นพี่มึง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 กลายเป็นพี่มึง ทำตัวไม่ถูกอะตอนนั้นเราก็เริ่มทำงานแล้วเนาะแล้วเวลาไปงานก็พี่ด่าหนูดอยด่าหนูหน่อย เขาเป็นพระเอกปลา ตาลงไปก่อนนะนี่เป็นเป็นเป็นไบร์ทอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์ครับ
อ่า อ่ะ
<laughs>
จะให้ถามในฐานะเรากับเธอหรือว่ากูกับมึงดีอะ
มึงกับกูเนี่ยแหละมาดิมา
No mayonnaise please คืออะไรคะ
เนี่ยเรียนน้อยอีกแล้ว ตรงตัวเลย no mayonnaise please ก็คือไม่เอามายองเนสได้ไหมแบบไม่ใส่มายองเนสเพราะว่าไม่ชอบกินมายองเนสมันเหม็น
พี่มึงขอชกหน้าได้ปะ
มาดิต่อยให้โดนแต่ถ้าต่อยกูไม่โดนกูต่อยมึงร่วงนะ
เออ ตอนออกกำลังกายแล้วเหนื่อยไม่ไหวแล้วมีวิธี cheer up ตัวเองยังไง
กลับบ้าน <laughs> ไม่เธอก็เป็นกำลังใจให้เราสิ
เออ
สีผมแรงบันดาลใจจากอะไรขนพี่เมอร์เหรอพี่เมอร์คือแมวผม นะ ไม่ได้บันดาลใจจากอะไรบันดาลใจจากกูเนี่ยแหละครับสะดวกผมครับ เฮ้มีคนแบบมีคนหาเรื่องว่ะบอกว่าอยากกินกุ้งไหมเดี๋ยวซื้อไปฝากแพ้กุ้งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงโดน
อยากกินบุฟเฟ่ต์เลี้ยงเราหน่อยได้ไหม
กูเป็นพ่อมึงเหรอ
ราศีสิงห์เมื่อไหร่จะมีแฟนคะ
หน้ากูเหมือนอาจารย์เป็นหนึ่งเหรอ
แล้วทำไมเราต้องอาบน้ำอยู่ฝ่ายเดียวทำไมน้ำไม่อาบเราบ้าง เราเหนื่อยที่จะพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วอะ
ไปหาหมอ มึงไม่ปกติ
อยากรู้ว่าวิกฤตต้มยำกุ้งมันน้ำข้นหรือน้ำใส
<laughs> น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยควรอ่านหนังสือซะหน่อยจะได้ไม่ต้องมาถามอะไรงี้กับกู
ที่มึงแวเลเล็กตอนคืออะไร
กูคืนครูไปหมดแล้วไหมกูจะจำทำไมถามว่ากูถ่ายละครกูต้องรู้ไหมว่าอิเล็กตรอนเราเอาไปทำอะไรรู้ว่ามันเล็กแค่นั้นแหละ
รู้สึกผมร่วงเยอะมากจะต้องปลูกผมใหม่ที่มึงคิดว่าควรใช้ดินร่วนหรือดินเหนียวดีอะ
เรื่องของมึงฮะ
เรียนแพทย์ได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอได้เป็นแฟนพี่ไบร์ท
เรียนให้ตายก็ไม่ได้เป็นหรอก
พี่มึงห้อยพระอะไรถึงรอดโควิดมาทุกซีซั่น
กูนับถือคริสต์ ก็ไม่รอดด้วย
อาจจะอาจจะอิจิได้มาจากอะไร
มันว่าเราแบบแบบประดิษฐ์ไม่เก่งแบบประดิษฐ์ไปมันก็แบบเจาะจิเชี่ยเชี่ยไม่เก่งคือตอนนั้นก็ไม่รู้พูดไปทำไมแต่ว่ามันมันมันเห็นภาพอย่างนั้นน่ะคือแค่จะสื่อประมาณว่าสุภาพสุภาพแป๊บเดียวอ่ะนึกออกว่าทำอย่างนั้นทำไม่เป็น เลยบอกจะเอาใจอิจิไม่เป็น
หลงทางอ่ะแค่ผิดนะแต่หลงรักอะผิดไหม
อุ้ยเฮ้ยชอบว่ะยืมได้ป่ะอันเนี้ย ยืมไปแคปชั่นบ้างหลงทางอะแค่ผิดนัดแต่หลงรักนี่ผิดไหมครับ
ระหว่างหมากับแมวพี่มึงชอบอะไร
ชอบน้องอะครับ
สิงโตร้องยังไง
ร้องไงอะ หรือว่าอะไรวะ I just wanna เป็นไงสิงโตป่ะ
ชอบทำอะไรตอนว่างๆ
ตอนว่างๆเหรอ ผมก็ว่างๆก็จะอ่านหนังสือครับนั่งสมาธิแล้วก็
จะคอยรวบรวมรายชื่อคนที่เขาต้องการอะไรเราก็จะเตรียมส่งไปให้เวลาขับรถเจอหมาแมวก็จะคอยไปซื้ออาหารหมาอาหารแมวมาแล้วก็ตั้งไว้ให้น้องๆเขาครับเวลาเราเห็นแบบว่าคนไหนลำบากใช่ไหมเราก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเขาให้เขาขอความช่วยเหลือไม่ต้องไม่ต้องขอเราช่วยเองอะไรเงี้ยบางทีเราจะไปนั่งที่ สะพานแบบทางม้าลายอะไรเงี้ยเวลามีคนแก่จะข้ามเราจะคอยเดินจูงมือเขาข้ามไปให้เงี้ยเจอแบงค์พันธุ์เราก็เก็บไปคืนที่สอนออะไรแบบเนี้ยครับ
กูไม่เคยทำครับสักอย่างเดียวที่พูดมา
พอพูดจริงๆกลับมาตอบคำถามในแบบสไตล์แบบเนี้ยยากกว่าเดิมไหม
ถึงเราจะแบบตอบตอบแบบยังไงแบบยังไงเราก็จะเราจะคิดตลอดนะตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะเราจะคิดถึงคนอ่านด้วยว่าอ่านไปแล้วคนที่เขาได้รับคำตอบเราไปอ่ะเขาจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอะไรหรือเปล่าเราคิดตลอดจริงๆเรื่องนี้แต่ว่าเราจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นเราแล้วมีคนพูดอย่างนี้ใส่เราเราจะเราจะเคืองเราจะโกรธเราจะอะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็คิดเราคิดว่าเอ๊ะมันก็ตลกตลกไม่อะไรอะไรเงี้ยถ้ามันทำให้ใครแบบไม่สบายใจก็ขอโทษแต่เราเชื่อว่าไม่มี